ความรู้ทฤษฎีการขับรถ เครื่องหมายจราจรบนพื้นทางขอบทางประเภทบังคับ 3 เครื่องหมายให้ทาง เป็นรูปสามเหลี่ยมปลายแหลมกลับด้านสีขาว ใช้เป็นเครื่องหมายให้รถช้าลงหรือหยุดรถหากกีดขวางทางจราจรเพื่อให้รถหรือคนเดินเท้าให้ทางขวางหน้าไปก่อน เส้นให้ทาง เป็นเส้นประสีขาวขวางแนวจราจรใช้เป็นเครื่องหมายให้ขับรถช้าลงหรือหยุดก่อนถึงเส้นให้ทางหากกีดขวางทางจราจรเพื่อให้รถหรือคนเดินเท้าในทางขวางหน้าไปก่อน เส้นแนวหยุด เป็นเส้นทึบสีขาวขวางแนวจราจรใช้เป็นเครื่องหมายให้ผู้ขับรถหยุดรถก่อนถึงเส้นแนวหยุดเมื่อเห็นสัญญาณจราจรให้หยุด เส้นทางข้ามถนน เป็นเส้นสีขาวยาวๆหลายแถบขวางแนวจราจรหรือเป็นเส้นทึบสองเส้นขนานขวางแนวจราจร เป็นเครื่องหมายให้ผู้ขับรถขับรถให้ช้าลงและหยุดรถเมื่อมีคนเดินข้ามถนน เมื่อคนข้ามไปหมดแล้วถึงจะขับต่อไปได้ เครื่องหมายเขตปลอดภัย เป็นเส้นทแยงในกรอบหรือบริเวณสีทึบ มีทั้งสีขาวและสีเหลืองใช้เป็นเส้นแบ่งเขต ห้ามมิให้ขับรถเข้าไปในเขตนั้น เครื่องหมายแถบขาวแดง ห้ามหยุด ห้ามจอด เป็นเส้นแถบสีขาวสลับสีแดง ใช้เป็นเครื่องหมายแสดงขอบคันหินหรือขอบทางด้านซ้ายทางจราจร เพื่อห้ามจอดรถทุกชนิดตามเส้นจราจรนั้นโดยเด็ดขาด เครื่องหมายแถบขาวเหลือง ห้ามจอดรถ เป็นเส้นแถบสีขาวสลับสีเหลือง ใช้เป็นเครื่องหมายแสดงขอบคันหินหรือขอบทางด้านซ้ายทางจราจร เพื่อห้ามจอดรถทุกชนิดตามแนวเส้นจราจร ยกเว้นให้หยุดรับส่งคนหรือสิ่งของได้ชั่วขณะเท่านั้น เครื่องหมายแถบขาวดำ ห้ามหยุดห้ามจอด เป็นเส้นแถบสีขาวสลับดำ ใช้เป็นเครื่องหมายแสดงขอบคันหินหรือสิ่งกีดขวาง เพื่อให้ผู้ขับขี่และผู้ใช้ทางได้เห็นขอบคันหินหรือสิ่งกีดขวางนั้นได้ชัดเจนยิ่งขึ้น และห้ามจอดห้ามหยุดตามแนวจราจรนั้นโดยเด็ดขาด อันนี้คือความรู้ทฤษฎีการขับรถเครื่องหมายจราจรบนพื้นทางขอบทางประเภทบังคับ 3 ค่ะ